พาฮ้อนอหลีมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทางลาวทางไทยเนาะมื้อนี้มาพบกับสาวม่อมน้อยสาวผู้ไทยแล้วมื้อนี้สาวม่อมน้อยก็อย่ามาเอ็ดกินคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวม่อมว่าอย่ามาเอ็ดกินนั่นตอนแลงๆเนาะมื้อนี้เนาะ กะ มีหมูเนาะสาวม่อมอยู่โคหมูพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ คือหมูนี่ก็สาวม่อมอันได้ซอยไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้มักไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สาวม่อมก็อย่ามาโคเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกันเลยเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ สาวม่อมก็อย่ามาโคเนาะพ่อแม่พี่น้องโคหมูกินมื้อนี้แล้วก็โคเซอร์ผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบอร์ผักโบเนาะโคเซอร์เบอร์ผักโบแล้วก็ มีเบอร์ผักกาดพร้อมเนาะ ผักกาดสอมพ่อแม่พี่น้องนี่ ผักกาเอาห้าโซนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมูก็มักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสมองก็เย็ดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าค่ำแล้วเนาะ สมองก็อยู่เซอร์กระเทียมเซอร์โฮผักเทียมเนาะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศก็ร้อนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยาหนาวแล้วก็ร้อน <laughs> เฮ้ยอันนี้มักไปแล้วเนาะอันนี้สาวหม่อมเดี๋ยวลงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามักไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อย <laughs> สาวหม่อมก็จะเซอร์โฮผักเถมพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก็เซอร์มาเพชรแน่จัก สองสามหน่วยเนาะ เซอร์มีลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เซอร์นิดนิด อืม นี่เนาะ สาวหม่อมก็เยอะข้างเซอร์หม้ออันนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เซอร์หม้อค้างเนาะ นี่แล้วก็สาวหม่อมก็สิเอาน้ำมันลงไปจักน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันกุ๊กเนาะ ใส่น้ำมันนิดนึง โคหมูกินแหลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อื นี่คือผักเถมสาวหม่อมทุบไปแล้วเนาะ สาวหม่อมก็จะมาปาดมาเล่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่มาเล่น มะเขือเทศเนาะ ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นมะเขือเทศ ซอยมาเล่นมาเล่นกะห้าโซนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเล่นนี่ก็เอาห้าโซนเลยดกดกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังเป็น เพราะว่าอยู่ไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะ ยังไม่ได้ถ่ายเนาะ ดก กำลังเป็นเลยซอยเว้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำมันร้อนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวหม่อมก็อย่าเอาผักเถมลงไปเลย ผักเถมกับอัน มะเพ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลงไป นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องต้อง สาวหม่อมเจียวอันผักเถมก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง กับอันมะเพ็ดเนาะ ต่อไปสาวหม่อมก็จะเซอหมูลงไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เบิ่งหนึ่งจับกล้องเบิ่งหนึ่งขลดหม้อพ่อแม่พี่น้องเลย นี่เนาะ สาวหม่อมก็ได้มักอัน เซออันเกิดเซอเป็นหนูเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องซีนหมูก็จึงได้เอาลงเนาะ มักแล้วเรียบร้อยเนาะ สาวหม่อมก็สิมักหมูเซออัน อันซอสหอยเนาะ เซอแป้งโหน เซอแม็กกี้เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เซอน้ำปลาเนาะ โคหมูกินแหลกเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ อืมหม้อสาวหม่อมก็ผดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ผดแล้วสาวหม่อมก็ได้เซอน้ำลงไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าโคหมูสาวหม่อมสิเซอน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืมโคซีนหมูเนาะ นี่ซีนหมู ซีนหมูแล้วก็น้ำมันหมูพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย <laughs> ผดแล้วเนาะ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้ ยังไม่ทันได้ สุกเนาะถ้าว่าซีนหมูสุกแล้วแล้วก็สาวหม่อมก็สิเสิร์ฟผักลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยซีนหมูสุกก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมูสุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวหม่อมก็สิเอามาเล่นลงไปเลยเนาะ นี่มาเล่นเนาะ เอามักเล่นลงไป แล้วก็สิเอาผักกาดลงไปเนาะ นี่ ไม่ใส่ <laughs> โคมู เสือผักกาดสอมผักกาดดอก แล้วก็เบอร์ผักโบผักหอม เออเบอร์ผักโบเนาะผักหอมไม่เซอ <laughs> เอาผักกาดลงไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วจึงเอาผักโบลงไปน้ำลังเนาะ อืมคือผักกาดแบบว่า ที่สุกๆก่อนจักหน่อยเนาะจึงเอาผักโบลงเนาะ เอาอันนี้ลงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เค้งเนาะ <laughs> เกะกะเนาะพ่อแม่พี่น้อง สมองก็อย่าเอาผักลงไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักโบนะเบอร์ผักโบ
หมดใช่ แซ่บเด้อเพิ่นได้โอ้มันงามเด้อเพิ่นจะเป็นคน
เออแม่นแหละ
เออไปซื้อเขาไม่แซ่บไปซื้อเขา เอาลิ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องผักกาดกา เริ่มสุกแน่แล้วเนาะสมอมก็อย่าเอาเบอร์ผักโบลงไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เบอร์ผักโบเนาะ
ที่น้ำโคนที่น้ำ ยอมมันแล้วกระปุ่นนะ มันแล้วกระปุ่นนะยอมมัดที่น้ำ
เอาเบอร์ผักโบลงไป ป้าหอมมาเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาได้เรื่องผู้ดีก็น้ำเงินมันทำ เบิ่งเอาถ้วยก่อน
โขหมูเนาะโขซีนหมูเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาถ้วยก่อน
อืม แซ่บๆเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำแซลมอน นี่เนาะ จักหน่อยเฮอผักสุกจักหน่อยสาวหม่อมก็เยอะ ปรุงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮอผักหยุบก่อนจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เก็บไปเรื่อย อืมสุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง สุกแล้วเนาะสาวหม่อมก็จะตักไปกินเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็สิแบ่งให้เขาอ้ายเนาะแบ่งอ้ายกินนำ อืมอันนี้แบ่งเขาอ้ายเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหม่อมก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สาวหม่อมก็สิไม่ได้กินให้เบิ่งเนาะ อ้าฮ้อนอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวหม่อมเนาะกินข้าวเมื่อกี้นี้เนาะเฮยย่อยซะๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งมื้อนี้หายาหนาวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวหม่อมก็คลิปนี้สาวหม่อมก็ไม่ได้เป็นละลายเนาะสาวหม่อมก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหม่อมอีกคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวหม่อมก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย